ของ แต่อดอยากคำพูดดีๆ จนบ้านกลายเป็นที่ที่ไม่มีพลังใจ คนในบ้านบางคนได้ยินแต่คำตำหนิ คำบน คำเปรียบเทียบ ทำให้ใจห่อเหี่ยว แม้อยู่ในบ้านเดียวกันก็รู้สึกโดดเดี่ยว แต่หากคุณเริ่มเปลี่ยนคำพูดเล็กๆ ให้กลายเป็นคำที่มีพลังบวก เช่น วันนี้เหนื่อยไหม ขอบคุณนะที่ช่วยกัน ดีใจที่เห็นเธอกลับบ้านปลอดภัย พ่อแม่ภูมิใจในลูกนะ คำเหล่านี้คือคำที่มีบุญ เพราะมันสร้างความสุขใจให้คนฟัง และเมื่อคนในบ้านได้รับพลังงานดีแบบนี้ เขาก็จะส่งพลังดีๆ กลับมาให้เช่นกัน นี่คือการแผ่บุญโดยไม่ต้องนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ แต่เปลี่ยนคำพูดในชีวิตประจำวันให้กลายเป็นคำที่มีเมตตา